เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อกิจกรรมว่า Zenitsu Agatsuma Murad นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรม ของมูราดนั่นเองนะครับเป็น skin ใหม่ของมูราดอ่ะโอเคถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณต้องการที่ทำกิจกรรมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านแรงมาก โอ้ my god พอกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะก่อนอื่นนะครับทุกคนไม่ต้องมาแปลกใจนะครับผมจะบอกนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะกิจกรรมนี้นะครับเป็นรูปแบบของการสะสมกุญแจนะโดยมันจะมีทั้งหมด6ด่านนะครับใน6ด่านนั้นจะมีด่านละ1กุญแจนั่นเองครับถ้าสมมติคุณเจอกุญแจแล้วเนี่ยคุณจะสามารถไปด่านต่อไปได้นะครับอธิบายง่ายๆสมมติคุณอยู่ด่าน1ใช่ไหมทีนี้คุณก็มันมีถ้วยชาทั้งหมด3อันนะครับให้คุณหากุญแจนะครับถ้าคุณหากุญแจได้แล้วเนี่ยคุณจะได้ไปด่านที่2นะครับ ที่เป็นแบบหากุญแจด่าน2ไปก็ได้ไปด่านที่3นะครับโดยแก้วกับแก้วชามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สมมติเนี่ยถ้าวิธีทำก็ เลือก1อันนะครับเลือกถ้วย เลือกถ้วยชากาแฟ1อันนะครับ1อันแต่ผมไม่ได้ดูนะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับถ้าสมมติผ่านแต่ละด่านนะ นี่ถ้าสมมติคุณผ่านด่าน1นะครับอันนี้เขาจะสุ่มมาให้เรานะสมมติผ่านด่าน1ได้อิโมจิเซนิสึ ถาวรเสียใจถาวรนะอันนี้คือถาวรหมดเลยนะครับถ้าสมมติด่านที่2จะได้เป็นอิโมจิ ตกใจถาวรนะครับอันที่3จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารเซนิสึนะครับ อันที่4จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเซนิสึ อันที่5จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งเซนิสึนะครับแล้วก็ถ้าอันที่6จะเป็น skin มูราเซนิสึนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเล่นกิจกรรมให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเล่นยังไงอะไรกันบ้างนะครับก็เราก็ต้องทำการเลือกนะครับถ้วยชา1อันนะครับกดเลือกไปแล้วกดยืนยันนะอันนี้ผมมีคัมภีร์สีเหลืองนะหลายๆคนคงจะมีนะครับก็ลดไปได้เยอะอยู่นะครับกดยืนยันไปครับ แย่งล้มเหลวอันนี้คือไม่ได้นะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ29คูปองนะครับ นี้เนี่ยมันก็ กดเลือกไปนะครับคูปอง <laughs> แล้วกดอันนี้แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้เนี่ยชิบหายเอ้ยทีแรกจะเล่นโชว์ซะหน่อยแต่เต็มคูปองมาไม่พอนะครับก็นั่นแหละก็เลือกไปเรื่อยจนกว่าจะเจอกุญแจนั่นแหละครับสำหรับราคาที่ต้องใช้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งหมดต้องใช้เท่าไหร่นะครับถ้าใครโดนไปเท่าไหร่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าโดนไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็จะวันนี้เนี่ยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อกิจกรรมว่า Zenitsu Agatsuma นะฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าคลิปก็จะไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะผมก็จะเอาพวก skin ต่างๆนะครับให้ทุกคนดูนะครับทั้ง zenitsu inosuke คามาโดะเซนจิโร่แล้วก็ น้องของคามาโดะทันจิโร่นั่นเองนะครับให้ทุกคนดูท้ายคลิปนะครับเพื่อที่จะแบบว่าดูว่ากิจกรรมนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะครับผมคิดว่า skin ของ Zenitsu คุ้มอยู่แล้วแหละน่าเติมอยู่แล้วแหละครับเติมไปก็ไม่ผิดหวังนะครับส่วนสติกเกอร์ที่มันจะได้เนี่ยก็อยู่ด้านล่างนะมันจะมีบอกว่ามีเอฟเฟกต์วาร์ปมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วน skin ของ Zenitsu นะครับอย่างที่บอกว่าผิดหวังอยู่แค่ที่เดียวก็เรื่องนกก็แหละโอเคเรื่องเอฟเฟกต์วาร์ปอะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่ เขาเรียกว่าอะไร skin spotlight ของ ฮีโร่พวกนี้กันเลย let's go และนี่นะครับก็คือ skin ของคามาโดะเซนอิสึทุย skin ของอิโนสุเกะนั่นเองครับอันนี้รูปแบบของ skin นะครับจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ skin โมเดลนะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยนะนี่เป็นการตีธรรมดานะครับ อันนี้เป็น skill 1อันนี้ skill 2นะครับโอ้โห skill 2สวยมากดูดิอันที่เป็น skill ฮะ oh my god เป็น skin แจกฟรีจริงเหรอทำไมมันโอ้โหเพิ่มความโหด 50% นะครับแบบนี้ สงสัยผมจะได้แบนเซฟิต <laughs> ทั้งแบบว่าทั้งซีซั่นแล้วล่ะจากทรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู skin ของเซนอิสึกันเลย let's go และต่อมานะครับก็คือ skin ของเซนอิสึนั่นเองนะครับก็จะมี skin โมเดลเป็นแบบนี้นะ skin นี้นะครับเป็น skin ที่ต้องซื้อนะแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนนี่เป็นมีเอฟเฟกต์วาร์ปด้วยนะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าจับนกอันนี้เป็นทีธรรมดาครับมีสายฟ้าด้วย ปาดอันนี้ skill 1นะโอ้โหแค่ท่าพุ่งก็ skill 2โคตรเมียมันนี่เป็น ultimate skill นะครับ มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกจริงนะครับสำหรับ skin นี้แพงดูแพงแบบทุกอนูนะฮะขาย 3,000 ก็ยอมซื้อนะครับสำหรับคนมีตังค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เซนอิสึนะครับถ้าใครคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละสำหรับผมนะครับถ้าให้ผมวิพากษ์วิจารณ์นะ ผมคิดว่าส่วนตัวของ skin ของเซนอิสึนะครับก็ดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับเอฟเฟกต์วาร์ปเนี่ยเป็นมันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะซื่อๆหน่อยนะเพราะว่าแบบว่า แค่แบบ นกบินมาปั๊บ วาร์ปปั๊บนกบินกลับแค่เนี้ย คือแบบว่าแหมคุณสักนิดนึงอ่ะคือเข้าใจไหมว่าเอฟเฟกต์วาร์ปผมว่ามันดูแบบเขาเรียกว่าโล่งไปอ่ะ นั่นอย่างน้อยแบบมีอะไรมาแบบฟูฟ้าฟูฟ้าหน่อยก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยผิดหวังแค่เอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ skill 1 skill 2 ultimate skill ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์วาร์ปติดอยู่แค่นิดเดียวเอฟเฟกต์วาร์ปเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครนะครับก็คิดเห็นยังไงหรือว่าคิดเห็นเหมือนผมนะครับก็สามารถบอกผมได้นะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีแต่เท่านี้สำหรับวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าคลิปไม่ถึง8นาทีเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงคลำหูให้ทุกคนฟังไปจนถึง8นาทีนะครับผมว่าผมเชื่ออยู่แล้วว่ายังไงคลิปนี้ก็ไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากิจกรรมมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12 บ๊ายบายจ้ะเจอกันนะเจอกันที่ไหนนะครับก็เจอกันที่นี่นั่นแหละครับก็ถ้ามันไม่ครบ8นาทีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา skin ของคามาโดะทันจิโร่มารีวิวก่อนเลยดีกว่าครับ ก็เอฟเฟกต์ skill อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะโอ้โหสวยอลังการซึ่งต่างจากเซนอิสึเป็นอย่างมากนะสำหรับเอฟเฟกต์ warp นะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะเป็นคล้ายๆกับปราณวารีอันนี้เป็นอุ้ย อันนี้คือ stack ที่2หรือเปล่านะครับ นี่ skill หนึ่งนะศาสตร์หมึกศาสตร์หมึก อุ้ย งดงามจริงคามาโดะทันจิโร่ นายนี่มันงดงามจริงอันนี้เป็น skill 2นะครับ ปาดอุ้ย อุ้ยมันงดงามอีดีอีหล่อนะฮะ สำหรับผมก็ไม่ติดเนี่ยสำหรับ skill ของทันจิโร่นะถือว่าสวยหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็น ultimate skill นะ สำหรับ skill สำหรับ skin ของอาคามาโดะทันจิโร่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปนะครับเราไปดู skill ของน้องสาวของเขากันเลยดีกว่าครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ let's go และนี่นะครับก็คือ skin ของคีรา คามาโดะทันจิโร่ คีร่านะครับ skin ของใครวะเนี่ยชื่ออะไรวะลืมไปละอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะครับเอฟเฟกต์ warp เนี่ยถือว่า ก็โลนๆอยู่นะถ้าเทียบกับของทันจิโร่นะครับเป็นเรื่องครับกล่องเฉยๆนี่เอฟเฟกต์ธรรมดานะครับ นี่ skill หนึ่งนะ ปาด มันก็สวยของมันอยู่เด้เด้อสวยอยู่เด้อ สวยก็สวยเด้ skin นี่เด้อ ทั่วไปมันก็สวยครับแต่ถ้าคุณเห็นของ อมมิวจิอารีนานะครับคุณจะเห็นว่ามันงดงามมากๆเลยนะเพราะว่ามันเหมือนเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของเนซึโกะจังคามาโดะทันจิโร่นะครับ อะไรนะงงไปหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทั้ง4 skin ของในเซต คิเมซุโนะโนเยบะนะครับหรือว่า Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าเซตนี้เนี่ยใครคิดเห็นยังไงนะครับถ้าเทียบกับเซตก่อนแล้วเซตไอ Sword Art Online หรือว่า Bleach เทพมรณะเนี่ยเซตไหนสวยที่สุดสำหรับคุณนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะสำหรับตัวผมแล้วเซตที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งของผมตอนนี้ยังคงเป็นเซตของ Demon Slayer นี่แหละครับ <laughs> เพราะว่ามันมี skin แจกใหม่ของเซฟิสที่ผมคิดว่าเป็น skin แจกที่สวยจัดๆเลยนะไอ skin ของไอที่เป็น Bleach ที่เป็น collab กับ Bleach อะเทพมรณะก็คือ skin แจกนี่คือแบบ what the fuck เลยที่คือ what the fuck เนี่ยแปลว่า skin ของอะไรนะลินดิสอะเหมือนแบบว่าเอามาใส่ชุดเฉยๆเอฟเฟกต์ skill ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่านี้ ที่ collab กับ Demon Slayer inosuke เอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนหมดเลย oh my god skin ฟรีที่แบบเชี่ยไม่คิดว่าจะแจกฮะฉะนั้นผมก็เลยชอบ Demon Slayer มากที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครชอบอันไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพลงใน12หวังว่าคลิปนี้จะถึง8นาทีแล้วนะบ๊ายบายจ้ะ